ครับสวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้พบกับสิทธิศักดิ์นะครับ168 พยากรณ์นะครับแฟนเพจ วันนี้ก็จะมาเล่านะครับให้ทุกท่านฟังนะครับในเรื่องของ กากบาทกลางฝ่ามือนะครับถ้าใครมีจะ เป็นลักษณะยังไงนะครับลักษณะเส้นแล้วก็ คนที่มี นะครับบุคลิกภาพหรือนิสัยนะครับไม่ว่า ความสำเร็จในภายภาคหน้าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาฟังกันนะครับ ซึ่งในส่วนของลายมือนะครับของเรานะครับ ก่อนอื่นก็จะขออธิบายในส่วนของเนินนะครับ ในส่วนของลายมือเรานะครับ วันนี้ก็จะมาพยากรณ์นะครับกากบาทกลางฝ่ามือตัวแรกก็จะเป็นในส่วนของเนินอาทิตย์นะครับ เนินอาทิตย์จะอยู่ลักษณะของใกล้ๆกับนิ้วหัวแม่โป้งนะครับ เนินศุกร์นะครับก็จะต่ำจากเนินอาทิตย์ลงไปนะครับ นิ้วชี้นะครับ นิ้วชี้ลักษณะนี้ก็จะเป็นในส่วนของเนินพฤหัสนะครับต่อไปก็จะเป็นเนินเสาร์นะครับ นิ้วนางนะครับก็จะเป็นเนินอังคารนะครับแล้วก็ในส่วนของนิ้วก้อยก็จะเป็นเนินพุธนะครับซึ่งในส่วนของลายมือเรานะครับ จะแบ่งเส้นหลักนะครับออกเป็น3เส้นนะครับหลักๆนะครับเส้นแรกนะครับก็คือเส้นนี้นะครับ ลากผ่านนะครับระหว่างในส่วนของนิ้วโป้งนะครับแล้วก็นิ้วชี้นะครับตรงกลางนะครับ ลากลงมานะครับตัวนี้ อันนี้เขาเรียกว่านะครับเส้นชีวิตนะครับ ตัวที่2นะครับ ตัวที่2ก็ อยู่ระหว่างในส่วนของนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะครับลากผ่านมาตัวนี้เขาเรียกว่าเส้นสมองนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเส้นที่3นะครับ อยู่ใต้นะครับเนินพุธนะครับหรือนิ้วก้อยนะครับลากยาวเข้ามานะครับ บางคนก็หยุดอยู่ที่เนินเสานะครับถ้าหยุดอยู่ที่เนินเสาเนี่ย ในส่วนของเขาเรียกว่า จะมีความคิดเป็นของตัวเองสูงนะครับถ้ามาเลยมาที่เนินพฤหัสเนี่ย ก็จะเข้าใจในส่วนของผู้คนมากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้ก็จะเป็น เส้น หัวใจนะครับ ครับจะเห็นได้ว่านะครับ ก็จะมี3เส้นหลักๆในส่วนของลายมือนะครับเส้นแรกก็จะเป็นเส้นชีวิตนะครับเส้นที่2เส้นสมองนะครับแล้วก็เส้นหัวใจซึ่งในส่วนของ กากบาทกลางฝ่ามือนะครับก็จะอยู่ระหว่าง นะครับ เส้นหัวใจแล้วก็เส้นสมองนะครับลักษณะที่เกิดขึ้นก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ครับอยู่ใต้เนินเสานะครับ ตรงกลาง นะครับ ตรงกลาง ในส่วนของเกือบกลางฝ่ามือนะครับ ตัวนี้ก็พยากรณ์ว่าในส่วนของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะครับ หมายถึงนะครับ บุคคลที่นะครับชาติก่อนนะครับ เหมือนกับเป็นเทวดามาก่อนนะครับ เหมือนเทวดาตกสวรรค์นะครับ อยากที่จะเรียนรู้นะครับ ทักษะในส่วนของโลกมนุษย์นะครับ ก็เลยลงมาเกิดลองดูนะครับ พวกนี้นะครับ ลักษณะกากบาทกลางฝ่ามือก็จะ sixth sense แรงนะครับ ถ้า เป็นพระนะครับ ก็อาจภายภาคหน้าก็อาจจะได้เป็นเจ้าอาวาสนะครับ หรือในส่วนของเป็นครูบาอาจารย์ก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ คน ให้ความเคารพหรือ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของเป็นหมอนะครับ ครูบาอาจารย์เป็นหมอหรือเป็นอาจารย์นะครับ ลักษณะ ที่เด่นชัดในส่วนของกากบาทกลางฝ่ามือนะครับ ก็จะอยู่ใต้เนินเสานะครับ อยู่ระหว่างเส้นสมองแล้วก็เส้นหัวใจนะครับ ตัวนี้บุคคล ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะครับ ก็จะประสบความสำเร็จนะครับ ความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ อีกแง่หนึ่งก็คือชอบเก็บสะสมของเก่าไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องนะครับ หรือเหรียญกระสาบหรืออะไรลักษณะนี้นะครับ ก็จะเป็นบุคคลที่เป็นลักษณะของ ลายมือนะครับ ที่เป็นกากบาทกลางฝ่ามือนะครับ ส่วน EP ต่อไปนะครับ อาจจะ มาคุยถึงถ้าสมมุติว่านะครับ เรามีกากบาทนะครับ อยู่ระหว่างในส่วนของเส้นสมองกับเส้นใจนะครับ เป็นลักษณะตัวคูณเนี่ย สองมือนะครับ มือทั้งสองด้านจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว EP หน้าก็จะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ว่าในส่วนของทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในส่วนของ การพยากรณ์นะครับ หรือชีวิตมนุษย์ที่เกิดมานะครับ ก็จะแบ่งอยู่2ส่วนก็คือ 1 ก็คือ ชะตาชีวิต หรือโชคชะตานะครับ เขาบอกว่า ประมาณ 30% นะครับ แต่ว่าในส่วนของการกระทำหรือการปฏิบัติของเราอยู่ที่ 70 นะครับ ดังนั้นก็คือ ดวงก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะครับ ฟังไว้ก็ไม่เสียหาย แต่ว่าในส่วนของทั้งนี้ทั้งนั้นก็การดำรงชีวิตการใช้ชีวิตก็อย่าประมาทนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครได้ดูนะครับ ก็ขอให้ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ รุ่งเรืองตลอดไปสำหรับคลิปนี้ ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ